ความเดือดร้อนให้น้องบีคลายทุกข์นะคะ
วันนี้เห็นบอกว่ามีฝูงลิงลงมา
เป็นเรื่องของลิงจักจักแต่ว่าไม่น่ารักจริงๆค่ะทำชาวบ้านเดือดร้อนนะคะติดตามกันเลยนะคะเพราะทุกปัญหาความเดือดร้อนจะถูกแก้ไขในบีคลายทุกข์ค่ะคุณผู้ชมเป็นความเดือดร้อนของชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะสุดจะทนและฝูงลิงป่านับร้อยตัวบุกไปกินข้าวโพดจนเกลี้ยงเลยนะคะเสียหายไปถึง4ไร่ด้วยกันคุณผู้ชมเดี๋ยวคนในพื้นที่จะพาไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกันหน่อยเนี่ยค่ะสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ทองดีงามเสริฐชาวบ้านหนองกองหมู่ 4 ตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะก็พาทีมข่าวและเจ้าหน้าที่ไปเลยไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นในไร่ข้าวโพดบริเวณหนองไข่น้ำหลังจากที่ฝูงลิงนับร้อยตัวค่ะมันมาจากเขาสนามเพรียงลงมากัดกินข้าวโพดในไร่สร้างความเดือดร้อนกันไปโอ้โหเดือดร้อนกันมากเลยนะคุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุแห่งนี้ค่ะเป็นพื้นที่เขตรอยต่อเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสนามเพรียงกับหนองไข่น้ำบ้านหนองกองซึ่งตอนนี้นะคะนอกจากนี้ชาวบ้านที่ทำไร่ข้าวโพดต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งแล้วไหนจะเรื่องปัญหาต้นทุนการผลิตยังมาเจอปัญหานี้อีกคุณผู้ชมฝูงลิงป่ามันมาทำลายผลผลิตทางการเกษตรเสียหายต้องเรียกว่าย่อยยับกันเลยนะคุณผู้ชมซึ่งคุณพี่ทองดีบอกว่าเบื้องต้นไร่ข้าวโพดได้รับความเสียหายไป4ไร่จากที่พี่เขามีอยู่10ไร่ด้วยกันแต่ละแปลงเนี่ยฝูงลิงจะลงมาหักข้าวโพดที่กำลังออกฝักใกล้จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้วอะเสียหายหนักทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอยังมีหมูป่าเข้ามากัดกินข้าวโพดในไร่อีกด้วยนะคะ ส่วนเกษตรกรอีกรายหนึ่งที่มาเฝ้าไร่ข้าวโพดบอกว่าเวลาฝูงลิงมันมาเนี่ยมันจะทำลายไร่ข้าวโพดหมดไปทั้งแปลงเลยค่ะพอขับไล่ฝูงลิงก็ไปแป๊บเดียวแต่ไม่นานก็กลับมาอีกตอนนี้บอกว่าหมดปัญญาและหมดหนทางที่จะทำต่อแล้วค่ะเพราะว่าต้นทุนการทำไร่ข้าวโพดมันก็สูงมากเลยนะคะทีมข่าวก็เลยสอบถามนางประสานศิลป์โมกมันรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาบ่อคำค่ะท่านก็บอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ทางอบต.ได้ประสานสำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะคะเพื่อที่จะหารือแนวทางในการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายว่าพอจะมีแนวทางไหนบ้างที่จะช่วยเหลือเกษตรกรกันได้ต่อไปนะคะ และคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดมีเรื่องเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามแต่ inbox มาหาเราได้นะคะที่แฟนเพจ Facebook เช้านี้ที่หมอชิตค่ะสุดท้ายนี้บีก็อยากจะฝากให้เช้านี้เป็นเช้าที่ดีเป็นเช้านี้ที่ไม่มีความทุกข์นะคะ
ขอบคุณบีด้วยนะครับ
ค่ะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ฮะว่ามีเรื่องหลายเรื่องที่ถูกร้องเข้ามากัน
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวประเด็นของน้ำท่วมเนี่ยล่าสุดจะมีเรื่องของผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยอัปเดตสถานการณ์กันด้วย
โอ้ตอนนี้
อันนี้ติดตามกัน
หลายพื้นที่ก็น่าเป็นห่วงกันเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆพื้นที่กันด้วยค่ะ
ใช่ครับน้ำท่วม ขอบคุณบีนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะน้องบ
สวัสดีค่ะ
ี อ่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ